วันนี้เรามาดูบอลกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่สนามฟุตบอลมาดู roma แข่งกับ UDINESE นะคะทุกคน รถติดมากค่ะ นี่คือ ไปดูบอลเห็นสนามฟุตบอลไหมคะข้างหน้าน่ะ
นี่ก็เป็นแมตช์แรกของพวกเรานะคะในรอบ 2 ปีก่อนหน้านี้ไม่ได้มาเพราะว่าโควิด แล้วก็เป็นครั้งแรกของอากีล่าด้วยนะคะที่มาสนามบอลนะคะ ทรายกับป๊าป๊านะคะ พวกเราเชียร์ทีม roma นะคะ ซึ่ง roma วันนี้มาแข่งกับ UDINESE นะคะ ซึ่งทรายเองเนี่ยก็อยู่เมือง udine นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เชียร์ udine ค่ะ ก็เชียร์ roma มา 10 กว่าปีแล้วนะคะ ส่วนป๊าป๊านี่เชียร์ roma มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ก็ 30 กว่าปีแล้วค่ะ พวกเราเนี่ยนะคะไปดู ทีม roma แข่งก็บ่อยนะคะ ก็บ่อยอยู่หลายแมตช์อยู่นะคะ ถ้าเกิดมีเวลาว่างแล้วก็ไม่ทำงานก็ป๊าป๊าก็จะพาไปดูบอลนะคะ ไปเชียร์ roma นี่หรือว่าถ้าเกิด roma มา udine เราก็จะตามไปดูนะคะ เดี๋ยววันนี้ทรายจะพาไปชมบรรยากาศสนามบอลนะคะ ระดับยุโรประดับอิตาลีว่าของจริงกับในทีวีเนี่ยมันต่างกันมากๆเลยนะคะ ทุกคนคือมันคนละ feel กันเลยค่ะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ
È vero che deve ancora iniziare, ma manca poco. Soprattutto in Europa.
Un saluto speciale per Zolli Zolli. Un abbraccio agli amici.
Inizia l'incontro la signora Maresca, assistenti Di Muolo e Rossi, quarto uomo Cosso, Alavar, Gherzini e Valeriani.
สำหรับแมตช์นี้นะคะ เราก็แพ้ให้กับเขาไป 4-0 นะคะทุกคนคือกลับบ้านไป 4-0 นะคะ roma แพ้นะคะทุกคนค่ะ ทรายก็ไม่ได้อัดคลิปอะไรเยอะมากมายนะคะ ก็พาชมบรรยากาศแล้วก็ทรายเองก็ดูบอลไปด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปเยอะนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพวกเรา Ramazzotti Family ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ